สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคน จากบ่าวเชษฐ์กินเที่ยวตลอนทัวร์ ตอนนี้ผมไปอยู่ที่ตลาดนัดสังกะสีวินเทจ แถวตำบล แพรกษา อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการครับ มาเดินหาซื้อของใช้ถูกๆ ของกินแซ่บๆซะหน่อย ตลาดนัดที่นี่ใหญ่พอสมควรครับ มีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายมาก จอดได้เป็นพันๆคันเลย ทั้งรถมอเตอร์ไซค์และรถยนต์เลยครับ มีของใช้ถูกๆเยอะเลย ทั้งของเก่าและของใหม่ มีมาขายเพียบเลย อันนี้เป็นพวกของใช้ต่างๆ พวกเชือก มีพวกอะไหล่รถยนต์อะไหล่รถมอเตอร์ไซค์ก็มี ของเก่าวางขายบนพื้นดินเลย ตามพื้นดิน พวกปั๊มน้ำพวกปั๊มลมอะไรก็มีหมด อันนี้เป็น ยางรถยนต์เก่าก็มีครับ มีขายครบทุกอย่างเลยมาตลาดที่นี่ เขาเปิดไอ้ตลาดที่นี่เขาเปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์ช่วงเย็นๆครับ ช่วงระหว่าง4 โมงเย็นจนถึง3 ทุ่ม นี่มีนกแก้วก็มี พวกสัตว์เลี้ยงก็มี พวกกระรอก กระต่าย พวกนกแก้วก็มีขาย เป็นตลาดที่ใหญ่มากๆเลย พัดลมทีวีเก่าๆก็มีขายนะครับ ส่วนมากจะเป็นมือสอง ของมือสองของมือใหม่ก็มี อันนี้เป็นเบ็ด เป็นอุปกรณ์ตกปลา อันนี้เป็นเครื่องมือช่างต่างๆ พวกหม้อหุงข้าว พวก อะไรมีครบทุกอย่างเลยมาที่นี่ ตลาดนัดที่นี่ ตลาดนัดสังกะสีวินเทจ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการครับ ช่วงเย็นๆโดยเฉพาะวัน เสาร์อาทิตย์นี่คนจะเยอะมากเป็นพิเศษ และจะมีของขายเยอะมากๆเลย ใครที่ว่างก็ลองมาเดินดูได้นะครับ อันนี้เป็นพวกยางรถยนต์ นี่มีครบทุกอย่างเลย อันนี้เป็นกีตาร์ อันนี้เป็น ติดฟิล์มมือถือ พวกมือถือ มือสองก็มีขายนะครับ แบบมาที่นี่มีครบทุกอย่างเลย อันนี้เป็นของเก่า บรรยากาศยามเย็นที่ตลาดนัดสังกะสีวินเทจ